คลิปนี้เป็นพระสุรเสียงของสมเด็จพระพันปีหลวง ท่านเล่าถึงตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไปเขาค้อแล้วก็ไปยะลานะคะ ท่านทรงดำรัสว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ได้ เพราะประชาชนต้องการให้มีอยู่ และต้องการให้คงอยู่ ท่านทรงเล่าถึงการเสด็จที่เขาค้อ ที่มีการสู้รบเห็นทหารบาดเจ็บ มีคนกำลังลำเลียง ทหารบาดเจ็บที่มีเลือดสดๆนะคะ เมื่อท่านเห็นเลือดทหารสดๆก็ทรงกลัว แต่ทหารที่บาดเจ็บกลับเป็นฝ่ายมาปลอบพระองค์ว่าเขาไม่เป็นไรหรอกอย่าทรงกังวลเลย ท่านก็เลยรู้สึกซาบซึ้งใจ ในน้ำใจของประชาชนคนไทย และอีกครั้งที่เสด็จเยือนยะลา และมีคนต้องการจะระเบิด อาจเพื่อจะทำร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์หรือขู่เข็นก็ตามที คนที่ทำเยี่ยงนี้มีไม่กี่คน แล้วก็สิงสถิตอยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาตลอด ก็ไม่ทราบว่ามีเจตนาอะไรกันแน่ สร้างความวุ่นวาย สร้างความแตกแยก สร้างสถานการณ์มาจนถึงทุกวันนี้นะคะ คนแบบนี้มีไม่กี่คนหรอกค่ะ มีไม่กี่คนที่แสดงว่าเขาไม่ต้องการให้มีสถาบันพระมหากษัตริย์คงอยู่ในแผ่นดินไทย คนที่คิดเยี่ยงนี้ได้ก็คือคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยมีสถานะเทียบเท่ากษัตริย์ แต่ก็ช่างเถอะ เพราะยังมีคนอีกจำนวนมาก ที่ต้องการให้สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงอยู่ในประเทศไทย วันนี้นะคะ ดิฉันได้ยินข่าวจากพี่น้องจังหวัดยะลาว่ามีนักการเมืองมุสลิมบางคน ต้องการจะยึดประเทศไทยทั้งประเทศ ดิฉันว่าถ้าท่านยังนอนฝันอยู่นะคะ แล้วก็ยังเพ้อเจ้ออยู่ก็รีบตื่นเถอะ หากยังไม่ตื่นก็คงต้องการคนข้างบ้านช่วยปลุกด้วยนะคะ เพราะดิฉันคนหนึ่งล่ะ ที่จะไม่ยอมให้เกิดขึ้นเด็ดขาด ขอบคุณคนไทยทุกศาสนาที่ยังรักความเป็นไทย อย่าปล่อยให้พวกคลั่งศาสนามาทำลายวิถีของคนไทย อย่าปล่อยให้คนพวกนี้มีที่ยืนในสังคมไทย สวัสดีค่ะ ขอเชิญฟังพระสุรเสียงของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ
ข้าพเจ้าขอเล่าว่าครั้งหนึ่งได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปเยี่ยมทหารที่เขาค้อ ปรากฏว่ามีการลำเลียงทหารบาดเจ็บจากแนวรบกลับมาที่โรงพยาบาลสนาม ที่ฐานปฏิบัติการ เฮลิคอปเตอร์ได้นำคนเจ็บมาลงใกล้ๆที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าได้ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บ ข้าพเจ้าได้เห็นเลือดสดๆแม้ข้าพเจ้าจะพยายามทำสีหน้าให้มั่นคง แต่แววตาของข้าพเจ้าคงฟ้องว่า ข้าพเจ้ากลัวเลือดมาก ฉะนั้นทหารที่บาดเจ็บคงสังเกตได้ ความรู้สึกของเขาที่ว่าต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ คงจะอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลา เพราะเขาปลอบข้าพเจ้าทันทีว่าท่านครับ ผมไม่เจ็บอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วง ข้าพเจ้าตื้นตันที่คนเจ็บกลับมาปกป้องห่วงใยข้าพเจ้า ห่วงแม้เพียงความรู้สึกของข้าพเจ้าผู้ยังแข็งแรงดีทุกประการ โดยไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเลย และอย่างที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังณที่นี้ ย้ำถึงว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ได้เพราะท่านทั้งหลายได้ช่วยกันปกป้อง และจงใจที่จะให้อยู่ได้ ข้าพเจ้าจึงขอเล่าเหตุการณ์ ที่จังหวัดยะลา ที่มีระเบิดที่จังหวัดยะลาตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าอยู่บนพระพลาซึ่งสูงจากพื้นดินพอที่จะมองเห็นเหตุการณ์ได้อย่างชัดเจน เมื่อมีเสียงระเบิดตูมขึ้นสองครั้ง ประชาชนที่มารับเสด็จกันแน่น พากันวิ่งหนีกันอย่างโอลหม่าน แต่วิ่งไปได้สักครู่ข้าพเจ้าก็เห็นเขาเหล่านั้นหยุดชะงักและวิ่งกลับมาในบริเวณพระพลากันเป็นแถว อย่างพร้อมใจ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าลงไปเยี่ยมเขา ทุกคนบอกว่าขอโทษที่วิ่งหนีทิ้งท่านไปก็เพราะตกใจมาก แต่เมื่อได้สติก็วิ่งกันกลับมาเพื่อมาอยู่ด้วย และเขากล่าวว่า ถ้าใครคิดจะฆ่าท่านก็ให้เขาฆ่าพร้อมกันไปเสียเลย สิ่งเหล่านี้ สถิตอยู่ในความทรงจำในใจของข้าพเจ้าตลอดมา ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะ รับใช้ประชาชนทำให้เขาอยู่ดีกินดี มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองกันต่อไป